พี่มัดก็พากเขาหน่อยดิพี่
บอลอยู่ที่ทางด้านการแทงขึ้นมาตรงๆ ออกไปขวาโกยแต่จังหวะแรกนี่เกือบไปครับแล้วพยายามจะแตะหลบลูกนี้เนี่ยครับ กรรมการมองแล้วดูแล้วไม่ได้เปรียบครับ
โดนแซนด์วิช
ให้เป็นลูกฟาวล์เลยครับ จังหวะจะแตะแล้วทะลวงขึ้นไปเองครับลูกนี้โดนผู้เล่นทางด้าน Black Eagle นะเกี่ยวขาไว้ก่อนนะครับ โอกาสลุ้นเนี่ยค่อนข้างระยะมันยังค่อนข้างไกลอยู่ครับ อยู่ที่บอลเนี่ยจะเป็นการ เปิดเล่นๆมาทางซ้ายโอ้โหจังหวะยิง โดนไม่เต็มใบครับลูกนี้ สกอร์เนี่ยก็ยังคงเดิมจากครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้าน Black Eagle ครับนำอยู่3-1ครับ เปิดขึ้นมาด้านเตะโอ้โหลูกนี้ ฝั่งขวานี่ ไม่มีใครเลยครับ แบงค์ทำชิ่ง 1-2 ครับทางขวาพยายามเติมขึ้นไปแล้วโกยแต่ยังเปิดไม่ผ่าน ยัดเข้ามาทางด้านซ้ายทีนึงครับ
แฮนด์บอล
ได้เป็นลูกฟรีคิกครับลูกนี้ เหลี่ยมมันอาจจะแคบไปนิดนึงอาจจะต้องเปิดเข้าไปลุ้นครับลูกนี้ พยายามขยับเข้าไปในหน้าประตูมีผู้เล่นทางด้านขะแมร์อยู่2คนครับ วิ่งทำท่าหลอกกันแล้วโอ้โหเปิดย้อนออกมาลูกนี้ยังล้นนะครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน Black Eagle ครับทุ่มเร็วมาเลยครับ เปิดแทงขึ้นไปตรงๆโอ้โหลูกนี้ บอกว่ามันยัง เหลี่ยมบอลมันไปเข้าทางด้าน ขะแมร์มากกว่าครับ ค่อยๆเซตบอลครับพี่อ่านงัดบอลขึ้นมา โอ้โหหน้าปากประตูเป็นทางด้านโกยเนี่ยพยายามจะจับบอลลง ผู้รักษาประตูเนี่ยเข้ามากดดันเร็วครับ เป็นเกมลูกทางด้าน Black Eagle ครับบอลทางขวาโพสโอ้โหลูกนี้ จับไม่อยู่ครับ สภาพพื้นสนามก็ เมื่อตอนเย็นมีฝนตกลงมาทำให้ น้ำก็อาจจะเปลี่ยนชื้นอยู่ในสนามอยู่พอสมควรครับ เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษขอโพยดีครับ จังหวะหนักแล้วกลายเป็นเบาครับ โกยไปเองทางขวาสุดท้ายนี่ก็ไม่ผ่านทางด้านเตะครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลโดนทางด้านโกยด้วยครับออก ปาไปเองแล้วก็โดนตัดแล้วสวนกลับมาครับ ควบลูกนี้ควบท่าตั้งเลยครับเจ้าบอลกัด สุดท้ายโดนจิ้มออกหลังครับเป็นออกข้างแล้ว แบงค์ กลับมาที่กัดเข้ากลาง โดนจังหวะจับยังแรงมาอยู่ครับ โอ้ย โยนมาจับลง ต้องบอกว่าขึ้นเร็วลงเร็วจริงๆครับมากัส ยิงก็ยังไม่เข้ากรอบในข้างสนามมีการเปลี่ยนตัวครับ จะเป็นทางด้านต้อมครับลงมาครับ ทางด้านเบลเนี่ยครับลงมา ศูนย์หน้าประจำทีมครับ ออกทางขวาโค้ช กระดกมาให้ต้อมตรงกลางซ้ายเนี่ยเรียกแล้วทางด้านบอย สามชิงครับต้อมบอย ตัดบอลลูกนี้แม่พยายามจะยกแต่ไม่ผ่านครับ เป็นการชิงจังหวะแล้วนะครับจังหวะสุดท้ายเนี่ย บอยนี่ยกบอลผ่านมาแล้วแต่ว่าทางด้านกันนี่ เบรกไว้ก่อนเลยครับ แต่มาได้ลูกหลุนฟรีคิกอีกแล้วครับ อยู่ที่บอลนี้จะเป็นบอยครับ วิ่งเข้าไปยิงก็ยังติดกำแพง ทุ่มเร็วมาเลยครับ ก็ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เปิดเข้ามาปุ้ยพยายามโหม่งแล้วยิงสวนไปบอลยังไม่ออกโอ้โห จังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านบอยครับ จังหวะบอลล้นมาถึงโค้ชพยายามจะบังคับบอลให้มันเข้ากรอบลูกนี้ บอยให้ทางด้านต้อมซ้าย ตัดเข้ากลางยิงลูกนี้ก็ยังติดผู้รักษาประตูครับทางด้านจ๊อบ โอ้โหต้องบอกว่าตาไวจริงทางด้านจ๊อบ ได้เป็นลูกทุ่มมาต้อม ทำชิ่งกับเบลจังหวะสุดท้ายเนี่ยแหม ตัวทางด้านพี่อั๋นนี่บังไว้ครับแล้ว กระแทกตรงๆมาให้โกย แนวรุกเนี่ยต้องหวังพึ่งทางด้านกันแล้วก็ทางด้านโกยแล้วก็แบงค์เนี่ยครับ ทางด้านคัมแมร์ เกมตอนนี้ก็ดู ข้ามมาฝั่งขวาเตะเติมขึ้นมาจับบอลแล้วเข้าทางทางด้านคัมแมร์เนี่ยครับ จังหวะจะเตะทิ้งกลางครับ ยกเท้าแล้วเลยขึ้นไปโดน สี่ข้างนิดหนึ่งครับ ยกขึ้นมาให้ทางด้าน แบงค์โอ้โหโดนทางด้านปุ้ยนี่บังสนิทเลยครับต้องบอกว่าสรีระปุ้ยนี่ได้เปรียบกว่าแล้วเอาครับจ่ายเสียมาเข้ากัด ปุ้ยนี่เตะทิ้งนี่ยัง ติดโดนผู้เล่นคอมแมร์ออกด้วยซ้ำครับ อ้าวแล้วหลุดมาเลยครับเบลตวัดยิง โอ้โหตรงจังหวะตวัดยิงเนี่ยผู้สาวตูออกมากดดันได้พอดีครับ ใช้เท้าเนี่ยเซฟไปด้วยซ้ำครับเป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ บอย ไปพยายามจะไปเองครับ สุดท้ายนี่เคลียร์ทิ้งเลยดีกว่าครับทางด้านติด เฮ้ยครึ่งแรกมัน 3-1 อยู่แล้วไหมเหรอ 3เนี่ย 3จับครึ่งได้ 3-1 เพื่อนมาไม่มีเลย อ้าวที่การดี
แล้วหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับโทษจังหวะนี้โดนทอแมแย่งกลับมาได้ครับแล้วการจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วพยายามจะฉีดยาลูกนี้บอลฉลับออกหลังครับ กรรมการให้เป็นลูกเตะมุมโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นกัดโอ้พาบอลมาได้ดีเหลือเกินครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ย เตะช้าไปนิดหนึ่งครับ เล่นสั้นมากัดยังได้อยู่ครับถือว่าวันนี้กัดค่อนข้างโดดเด่นครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกให้กับทางด้านขแมร์ครับ ปุยหลบมาจังหวะนี้ยังโดนแซะออกข้างไปครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ยเป็นทางด้านขแมร์ได้ฟาวล์ครับจังหวะที่ จับบอลยาวเกินไปครับแล้วโดนเปิดปุ่มเข้ามาครับ จะเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาพี่อันโยนยาวขึ้นมาแล้วลูกนี้ปัดทิ้ง จังหวะสุดท้าย ตัวยิงยัดมาโอ้โหดูครับ ยังเอาตัวรอดออกไปได้ครับสำหรับ Black Eagle ครับยังคงนำอยู่3-1แต่ว่าตอนนี้โดนกดดันหนักเหลือเกินครับ ต้อมเอาแล้วโอ้โหดูครับ เขียววันนี้สภาพร่างกายไม่ 100% ครับ มีอาการบาดเจ็บก่อนจะ มาแข่งครับ เบลเก็บบอลได้มุมธงฝั่งขวาแล้วโยนมาลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูออกมาเนี่ยไม่ถึงบอลแล้วแต่ว่า เป็นทศครับที่เติมขึ้นไปลึกนิดหนึ่งแล้วจังหวะนี้เตะไม่โดนครับ มีโอกาสกันไปคนละทีสองทีครับจัดจะแจ้งแจ้ครับ แบงค์กลับมาตั้งกักแล้วดูไปกักกันเองเปิดฉลับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แบงค์ โอ้โหจับบอลยาวเกินไปครับแล้วไปลื่นเองครับจังหวะนี้แย่งกลับมาได้เร็วครับทำไมโยนมาลูกนี้ลึกไปหรือเปล่า เนี่ย จังหวะนี้มันลึกเกินไปแล้วโอ้โหมีอาการบาดเจ็บด้วยครับโกย โอ้โห เจ้าตัวเสียดายเลยครับ ถ้าเปิดมาเบากว่านี้สักนิดนึงเนี่ยหลุดเลยครับทางซ้ายครับ ให้ขึ้นมาแล้วดักได้3-1จริงเลยครับโอ้โห ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเตะสกัดไม่ดีแบงค์กระดกมาทางซ้ายโกยโอ้โหกระโดดยิงลูกนี้แค่ท่ายากเหลือเกินครับ ตัวเองเนี่ยยิ่งเจ็บขาอยู่ด้วยครับ พยายามจะกระโดดยิงลูกนี้ยังไม่ได้ครับ คนแล้วพี่อ่านมงเข้าซองของจ๊อบเล่นเร็วเลยครับเขียว ให้มาจ๊อบ ยังเอาตัวรอดได้ครับตรงกลางแบงค์ แตะเข้าขวาแล้วกดลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะเจ้าตัวเสียดายเลยครับ เจ้าตัวเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ ก็ถือว่าวันนี้กองกลางของข้าวแม่เนี่ย ไม่มีผู้เล่นตัวหลักอีกคนหนึ่งครับ วันนี้นิธิคุณไม่อยู่ครับ แต่น่าเสียดายครับปกติเนี่ยจะ ในช่วงหลังเนี่ยทำประตูได้ ต่อเนื่องเลยครับ ตอมแต่งเข้าขวาลูกนี้ยิงฉลับบล็อกนิดนึงแล้วจังหวะสุดท้าย ทำหลุดออกข้างไปเองครับ แต่ยังคงได้เป็นลูกทุ่มครับ Black Eagle ทศจะทุ่มมาต้อม บางลูกนี้โดนเตะทิ้งออกไปเลยครับ ยังคงได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับได้ลูกทุ่มครับขอไปครับทศ เจอกับเขียวครับโดนลุม2คนทศ โดนเตะอัดแล้วยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับบอย ปั๊มบอลกับเขียวกัด บอลไม่ออกด้วยครับโอ้แล้วกัดตุกขึ้นมาทางซ้ายตอนนี้ หลบผู้รักษาประตูไม่ได้ครับโอ้โหดูครับ จังหวะหลุดไปจังหวะที่กัดเสียบอลเนี่ยแต่ว่ายังมีแบงค์ครับ แล้วยิงได้ประตูที่2ครับตอนนี้โอ้ลุยสวยเหลือเกินครับ2คนครับพี่โกย Black Eagle เอาไม่อยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ได้ประตูไล่ขึ้นมาแล้วเป็น2-3ครับ โอ้แล้วติกองหลังตัวหลักของ Black Eagle ตอนนี้ มีอาการบาดเจ็บแล้วครับ โอ้โห
ฮะ โดนอะไร แขน ถลาย มันลื่นนะแต่มันลื่นมันก็ไหม้ เป็นไงวะ
โอ้โหแล้วเจ็บหนักเลยครับสำหรับติจะเล่นต่อไหวหรือเปล่าครับถ้าเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ โอ้ถ้าเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวก่อนเลยครับสำหรับ Black Eagle ครับ แล้ว Black Eagle เนี่ยมี บุรุษพยาบาลด้วยครับ ตอนนี้มีบุรุษพยาบาล2คนเดินลงมาดูด้วยครับ Black Eagle ถือว่าทีมแพทย์เนี่ยค่อนข้างเร็วครับดูครับเดินมา2คน แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เป็น ขะแมร์ไล่มาแล้ว2-3ครับ ให้มากัดดักบอลได้ หลุดมาสุดเส้นจังหวะนี้ แล้วยิง โอ้โหดูแม่เข้าตัวไม่ได้ประตูได้ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้ถ้ายิงเข้าไปจะเป็นประตูตีเสมอให้กับขะแมร์แต่ว่ายิงไม่เข้าเองครับโอ้โหจังหวะนี้น่าเสียดายครับ เปิดยาวอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้แล้วจ๊อบ โอ้โหเบลกระดกไม่โดนครับในจังหวะแรกแล้วดูจ๊อบครับตามออกมาเล่นเองเลยครับ เป็นคอมแมนที่จะได้เป็นลูกทุ่มด้วยครับ ทุ่มเร็วมาโกย จังหวะนี้เบียดกันอยู่แล้วเสียบอลให้กับ Black Eagle ครับบอย ไปทิ้งขึ้นหน้ามาก็อาจจะลึกเกินไปครับปล่อยออกหลังไปเลยครับ ตัดแย่งบอลกลับมาได้คาแมร์จะบุกต่อเปิดยาวแล้วจับบอลได้ทางขวาโกยตามไปเก็บมาได้ครับ จ่ายไม่ผ่านยังได้ทางขวาโกยยิงยัดเสาแรกบอลชนเสาแล้วเด้งออกหลังครับ โอ้โหเนี่ยจะไปเหนื่อยไม่ได้แล้วเกมของ Black Eagle ครับนำอยู่ ตอนนี้ความห่างเหลือแค่ประตูเดียวครับถ้าได้กลับมาเนี่ยคาแมร์จะกลับสู่เกมทันทีเลยครับ แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บด้วยแล้วคาแมร์ จะเล่นต่อไหวหรือเปล่าเป็นแบงค์ครับ ก๊อฟ ให้ออกมากัด ดูครับต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแล้วออฟจับบอลไม่ดีแต่ว่าจ๊อบยังตามออกไปเก็บได้ครับ ดูว่าผู้รักษาประตูออกมาจากตำแหน่งแล้วตอนนี้ จ๊อบ เปิดขึ้นมาทางขวาโอ้แล้วพี่ตัวจังหวะนี้ไม่หยุดวิ่งครับ นาทีสุดท้ายครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้ตอนนี้เกมค่อนข้าง เข้มข้นแล้วในช่วงท้ายเกมครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังเป็นจ๊อบครับเตะทิ้งออกไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เกมตอนนี้ Black Eagle ดูว่าพยายามเล่นกับเวลาแล้วครับบอย แย่ออกมาลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ เล่นสั้นสองคนบอยเนี่ยดูว่ากัดไปแย่งบอลจากเท้าเลยแล้วจะสวนกลับครับจังหวะนี้ แบงค์ แต่ออกไปทางขวาโกยกลับแล้วโอ้โหดูครับแล้วเสียบอลให้กับ Black Eagle ต้อม แต่ออกมาทางขวาแล้วหลบไปสองคน ขึ้นมาสุดเส้นเบล ยิงสลับแล้วก็ออกหลังครับโอ้โห โอ้โหดูว่าตอนนี้พยายามจะเล่นกับเวลาแล้วสำหรับ Black Eagle เปิดมาทดลองสองลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ กัดตอนนี้ลงมาล้วงบอลเองเลยครับกัด เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้บอลไปถึงกองหน้าเร็วที่สุดครับ โอ้โหแล้วจับบอลลูกนี้ก็ อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วตอนนี้ ทดเวลาบาดเจ็บครับ บอยให้ออกมาทางขวาทดแตะแล้วก็ บอยสู้ครับ โอ้แย่ทิ้งออกข้างไปครับยอมเสียเป็นลูกทุ่มครับ แล้วยังได้บอลอยู่ครับทศ เตะฉลับแล้วก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มยาวมามงเสยลูกนี้เข้าซองครับจ๊อบ ต้องเร่งแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วโกยแตะไม่ผ่านครับ ยังได้บุกต่อสำหรับขแมร์เนี่ยต้องพยายามเร่งของจังหวะของตัวเองแล้ว โกยทำยังไงก็ได้ให้บอลไปในแดนหน้าเร็วที่สุดครับ โอ้โหแล้วดูครับ แค่บอลเล่นกันเองแล้วก็ไปเสียบอลกันแล้วกรรมการก็เป่านกหวีด อ้าวให้เป็น ฟาวล์ครับทุ่มฟาวล์เมื่อสักครู่โอ้โหดู ยังไม่หมดครับ เปิดยาวอีกครั้งหนึ่งแล้วหลุดมาทางขวาแตะเข้ามาตรงกลางจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับปั๊มบอลกันแล้วคราวนี้ของจริงแล้วครับ โอ้โหขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้เกมต้องบอกว่าสุดมันจริงๆครับเกมคู่นี้เป็น Black Eagle ที่นำไปก่อน3-1ครับแต่ว่า โอ้เป็นขแมร์เนี่ยเกือบจะมาได้ประตูตีเสมอหลายต่อหลายครั้งครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับ โอ้ทำให้วันนี้ ต้องบอกเป็น Black Eagle ที่ เบียดเอาชนะขแมร์ไปได้3-2ครับโอ้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับทั้ง Black Eagle แล้วก็ทั้งขแมร์อีกครั้งหนึ่งครับ